ครับมาพามาชมการตอกเสารั้วนะครับตอกลงประมาณ7เซนแล้วตอกสมอไว้นะครับผม นี่ครับไล่ตอกนี้ไล่ตอกเสา หลักกับเสาย่อย นี่ครับหลังจากการ <coughs> ตอกเสาเสร็จแล้วเราก็จะมาตอกสมอนะครับผม ตอกสมอรัดคอดินนะครับ นี่ครับ <coughs> ตอกสมอรัดเข้าไปอีก75เซนนะครับ แต่ละตัว3ตัวนะครับผม รัดคอเสาไว้ แล้วก็เราก็จะ นำฐานรองมารองคาน นะครับผมรองคานแล้วก็ใช้ลวดดึงยึดคันลัง คานเสาไว้นะครับผม นี่นะครับหลังจากที่เรา <coughs> ตอก สมอรัด เสารัด คอดินไว้แล้วนะครับผม แล้วเราก็มาใส่ฐานคานนะครับผม <coughs> นี่ครับฐานคาน แล้วก็ดึง ใช้ตัวดึง ชุดดึงลวด รั้งคานเสาไว้นะครับผม ไว้ เสร็จเรียบร้อยครับชุดเสาชุดนี้ครับผมดึงฝั่งเดียวนะครับถ้าดึงสองฝั่งมันก็จะเป็นคานค้ำสองทั้งสองฝั่ง นะครับผม ประมาณนี้ครับผม นี่ไล่ตอกเสาย่อยนะครับผม ไล่ตอกเสาย่อย รั้วตะข่ายสวยๆ